สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับ ทีมงานช่างโต้ง Cฮู บาดาลนะครับผม นะครับรับติดตั้งนะครับ เจาะบาดาลและติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับครบเซตนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 085-0080354 นะครับผม นะครับ เจาะบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับผมใส่ไว้ ในไร่ในสวนนะครับผมน้ำสากระแหงนะครับผมปีนี้ค่อนข้างจะแล้ง นะครับ ลูกค้าครับ มีความต้องการอยากได้น้ำบาดาลนะครับ ไว้ใส่ในเฮ็ด ให้เฮ็ดสวนนะครับผมเติมสระนะครับ ปลาก็ใกล้สิตายแล้วนะครับ มันแห้งครับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็กำลังเป่าล้างบ่อนะครับผม เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอแต่น้ำใหญ่นะครับกำลังเป่าล้างบ่อให้นะครับ ปริมาณน้ำที่เฮาวัดเบิ่งนะครับ ก็ ตวงจากถังนะครับ20 ลิตรนะครับผม ก็ประมาณ1นาทีได้40 ลิตรนะครับคูณชั่วโมงเข้าไป เฉลี่ยก็อยู่ที่ 2,400 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้บ่ได้เร่งรอบนะครับ ปล่อยปกตินะครับผม ครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ทีมงานช่างโต้งนะครับผมCฮู บาดาลนะครับ สวัสดีครับ